สวัสดีครับ ขอเปิดตัวด้วยนะครับแคมเปญลูกค้าจองวันนี้นะครับ สามารถเลือกดอกเบี้ยได้ถูกสุด 0.99% 4 ปี พร้อมประกันภัยชั้น1นะครับ 1 ปี ฟรีชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ตโมดูโล มีบริการเซ็นสัญญานะครับ ฟรีทั่วประเทศ ไม่พอครับ ยังมีรถสไลด์นะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ โปรโมชั่นเร้าใจขนาดนี้นะครับ สนใจนะครับ สามารถนะครับคลิกที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ เซลตั้มนะครับ พร้อมให้การบริการ ยังไงไปรับชมความสวยงามของเจ้า CIVIC Turbo EL Plus กันต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเซลตั้มโคราชฮอนด้าออโตโมบิลสำหรับวันนี้จะพาทุกท่านไปชม Civic รุ่น Minor Change ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆ บางท่านอาจจะเห็นแล้วตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ แต่วันนี้ทางโชว์รูมโคราชฮอนด้าออโตโมบิลของเรา ได้นำรถมาจัดแสดงบนโชว์รูมเรียบร้อยครับสำหรับชื่อเกรดรุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ เป็น CIVIC Turbo เกรด EL Plus ในส่วนของด้านหน้านะครับ ดีไซน์ในส่วนของกันชนใหม่ ออกแบบให้ดูสปอร์ต ลงตัว เร้าใจ แค่เพียงมองเห็น และสิ่งที่เปลี่ยนขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ ก็จะเป็นเจ้าล้อขนาด 17 นิ้ว สีทูโทนนะครับ ล้อทูโทนนะครับ ดีไซน์ให้เข้ากับตัวรถทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวหล่อมากยิ่งขึ้น สังเกตดูได้นะครับ หากลูกค้าซื้อไปแล้ว ผมว่าไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนแม็กจากด้านนอกเลยนะครับ เพราะว่าแม็กติดรถดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับราคานะครับอยู่ที่ 139,000 บาท ราคาไม่ถูกปรับขึ้นแต่อย่างใดครับ เป็นราคาเดิม ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ดีไซน์ใหม่ ให้เข้ากับชุดกันชนด้านหน้า เพื่ออนาคตในการตกแต่งแน่นอนครับ มีลูกค้าบางคนซื้อไปนะครับ สามารถนำไปตกแต่งแบบใหม่ครับ ชุดแต่ง Type R ซึ่งแน่นอน คือที่สุดของ Honda Civic แล้วครับสำหรับเบาะผู้ขับขี่นะครับ จากรุ่นเริ่มต้นเทอร์โบเจนที่แล้วนะครับ เบาะจะเป็นปรับมือ ในเกรดรุ่นนี้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย รวมไปถึงออโต้เบรกโฮและเบรกมือไฟฟ้าครับ ถูกเพิ่มเติมนะครับ เข้ามาให้เรียบร้อยเลยและที่สำคัญนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ เทคโนโลยี Honda Sensing เต็ม 6 ระบบนะครับ หน้าปัดนะครับ แสดงผล TFT ปรับให้เป็น 7 นิ้ว พร้อมด้วยระบบเครื่องเสียงนะครับ จอขนาด 9 นิ้ว รองรับนะครับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ ไม่ต้องวุ่นวายหาสายกันอีกต่อไปนะครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านหลังนะครับ สิ่งที่ตามหากันมานานคือ แอร์ตอนหลังพร้อมด้วยนะครับ USB 2 จุดแน่นอนครับ เปลี่ยนเป็น Type C ให้เรียบร้อย ใช้งานง่ายครับ ใช้งานสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ต้องขัดใจแล้วนะครับสำหรับสาวก Type C อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับ สามารถนะครับพับเบาะนะครับ ใช้ตามความต้องการตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นได้เลยนะครับ 60-40 การใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผม